เฮ้ยปลาตอดโอ้ดึงปลาตอดหน่อย โอ้ดึงกูโอ้ปลาครับผมอยู่แล้ว
นี่ ผมก็ดูอยู่เรียกว่าผมไม่ดูยังไง ผมก็กลัวเหมือนกันนะ
พี่สงสารรถหรอก
พี่รถ
พี่ไม่ขนาดขับรถไหม
ไม่ไปได้อยู่ไปได้เยอะต้องไปไกลด้วย เขาจะถึงไม้อ่ะ มันนำเต็นอย่างนี้วะ ก็ว่าน้ำลง
น้ำพอเต็มเลย
เนี่ยขับรถได้ถ้าขับรถ
ไม่ได้
ครับ วันนี้ปลานี่ น้ำมันลงไป
อ๋อถนนดีแล้วนี่ดีแล้วดีแล้วดี เฉพาะตรงนั้นนี่เสียระวังนะ
สงสารรถว่ะ เดี๋ยวตอนกลับขอให้ฝนตกหนัก
เอา
ล้างช่วงล่างไง
น้ำตาเยี่ยว
เดี๋ยวน้อย
ดีท้ายไว้นะจ๊ะ
เนี่ยห้อยกันนะยังหัว
เยอะน่าจะยาง
หัวคนมาคอยห้า
ขาวของขาว
ยอดตรงนี้ก็ได้เก๋ ถ้ามีป้ากินเก๋เนี่ยก็คือผมเนี่ยเดี๋ยว
ให้ไปได้ก่อนนี่ สวัสดีครับ บ่ายโมงครึ่งครับผมวันนี้ผมพามานี่นะครับคลองทุ่งมะพร้าวครับมาทางบ้านท่าดินแดงครับบุกป่าฝ่าดงมาครับมายากมากครับนี่รถโดนน้ำเค็มอีกแล้วนะครับข้างหลังนู่นเป็นคลองใหญ่เลยครับคลองทุ่งมะพร้าวครับแต่ว่าตอนนี้น้ำเต็มเราไม่มีที่ที่จะยืนตกนะครับก็เลยว่าหาที่จะตกได้กันก่อนนะครับจะตกตรงไหนนะครับนี่บุกป่ากันมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหมายที่จะตกนะครับแต่ว่าปัญหาคือมันไม่มีที่ยืนครับผมเดี๋ยวต้องหาทางเข้านะครับ นั่นครับข้างหน้านั่นคือคลองทุ่งมะพร้าวนะครับคลองใหญ่มากครับแต่ปัญหาตอนนี้คือผมไม่มีที่จะยืนตกนะครับเพราะว่าน้ำเต็มครับผมถ้าตอนน้ำลงไม่แน่อาจจะตกได้นะครับนี่ คือคลองทุ่งมะพร้าวนะครับเห็นไหมครับ นั่น แต่ปัญหาคือเราจะยืนตกยังไงครับเดี๋ยวต้องหา ที่พอจะยืนได้ลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ลงนะครับผมจะลองตีจากนี่ไปดูครับไม่รู้จะได้ไหมครับถ้าไม่ได้ก็ย้ายหมายนะครับ ตัว น้ำเชี่ยวมากครับผม
น้ำเชี่ยว
โอ้น้ำเชี่ยวขนาดหัวใหญ่ยันนี่ โอ้น้ำเชี่ยวว่ะน้อย
นั่นน้ำลงไปดู ลมกันเนี่ย
แต่เดี๋ยวติดเยื่อไปไหม เฮ้ยปลาตอดโอ้ดึงปลาตอดน้อย ปลาตอดนะน้อย
แต่ว่าน้ำแห้งสิ
แต่ว่ามันติดต้นไม้นี่ มีปลาตอดนะผมว่าไปแล้ว ลองตอดเลยได้
มีปลาอยู่
เออ
หมดเลยไม่ หมดเลยมึง
วัด เอาติดต้นไม้มั่วหมด มันจะติดต้นจากกันนั้น
หมดแล้ว ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยป่าตอด้วยนี่ตอเด็กแล้วมัน
ใช่เดี๋ยวผมก็ตอนนั้นนี่ผมต้องไปตายเบ็ดมั้ย
โอ้ไปปะรุ่นได้ไหมมาติ มึงปะรุ่นติ ถ้าผมปะลงมาได้ติ ทำได้แต่ว่า ลงติดฝังเรา
ลองใหม่ครับผมมีปลาตอดนะครับเดี๋ยวเรามีหวังแล้วครับ ลองปุ๊บตอดปั๊บเลยว่ะน้อย
ใช่ลงปุ๊บแล้วเนี่ยแต่ความยาก
หัว เสียระวัง
เก๋ๆก็ได้หรือ
ตอนเอามาเนี่ยถ้าติดปลาใหญ่
ตรงนั้นตัวนี้ตีได้หลายคนตรงนั้น
วงไกลนั่นเดียว นี่แต่มานี่เลย ลืม ตัดไปหน้า
แล้วก็ไปอยู่บนต้นจะด้วยนะ
โอ้ยมัน เดี๋ยวว่าอย่างวะ
โอ้ติดมาแล้วครับ ปลากระมงครับผม
พี่ก็ได้ปลากระมงด้วยนะคะ
นี่ บ้าไปแล้ว มันตกยากอยู่นะครับแต่มีปลากระมงด้วยครับ ปลามง
ไปโอเคแกขังมั้ง
ก็ว่าต้องมีเลยนี่
นับ แล้วอยู่ตรงนี้ไปยัง
จับ
เนี่ยเก๋อะ
มันลื่น ปลากระมงครับผมนี่
มัดแต่ปุ๊บ มัดเปื่อไก่ไปเร็วกว่าไก่ต้องไปต้มก่อน
ผ่าน เอาปิดก่อนน้อย ปลากระมงครับผ่านเลย
นี่เราคนได้
ต้องย้ายครับเพราะว่ามันตกไม่ได้นะครับปลาดีมากนะครับกินทุกไม้เลยครับแต่ว่าปัญหาคือเราไม่มีที่ตกนะครับเดี๋ยวเราต้องย้ายหมายก่อนนะครับ
ไอ้ของผม
ไม่รู้ทำเยอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่รถตั้งนาน ขาโค้ง
นี่ลอง
งบขับ
ตอนนี้ต้องย้ายหมายนะครับเสียดายมากครับหมายเมื่อกี้นี่ปลาดีด้วยนะครับแต่ว่าเราตกไม่ได้ครับผมวันนี้ มันพลาดโอกาสไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับตอนนี้มาตกตรงนี้ก่อนครับหมาย แหลมหมาครับผมมาลุยหมายตรงนี้ก่อนนะครับหมายนู้นเดี๋ยวค่อยหาทางไปกันใหม่นะครับ ถังนี้เก๋ถังนี้ เอานี่หน่อย กินเดือดทดแบบนี้ โอ้โอ้โดนแล้วไหนอ่ะ หลุดดิ หลุด
กระพงแดงค่ะ
ตัวแรก เหยื่อเป็นกุ้งนะครับแบตเบอร์13ครับสายหน้า30 ปอนด์ครับผมหย่อนใกล้ๆตรงนี้ครับปลาอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ตรงนี้เอง หมดไหมอะน้อย อ้าวน้อยโดนครับผม
โอ้ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะ
ลกมาก
ดอกมา
ระวังหลุดระวังหลุด
ดอกมา
อ๋อดอกหมากขมิ้นของน้อยตัวใหญ่เลยครับ
ไปโชว์
ดอกหมากดอกหมาก
โดนแล้วดอกหมากค่ะ
นี่ดอกหมากขมิ้นตัวสวยเลยครับโอ้ตัวสวยตัวสวย เงียบเด้ หย่อนมันข้างหน้านี่แหละน้อยเดี๋ยว เอ้าเหยื่อหมดอ่ะน้อย แสดงว่าเมื่อกี้ปลาตอดนั่นแหละน้อย ไม่ใช่ ท่าเรือข้องบอกคุง
ไม่กับตีต้องนู้ ไว้อยู่ที่เราก็อย่างนั้น เห็นได้ไหมนั่นน่ะ เรือขับนี่อย่างเดียว
ก็ไม่นอกมาจะปากคลองเลยเนี่ย โอ้ดูกูโอ้ปลาครับผมอยู่แล้วกินใกล้ๆนี่ โอ้ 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 โอ้กระพงแดงครับผมบ้าไปแล้ว อยู่ใกล้ๆนี่ครับผ่านโอ้โห นี่ กระพงแดงใส่สวยเลยครับ มาได้ไงอ่ะปลาอยู่แก่ๆตรงนี้ กินกุ้ง ผ่านนะครับผมหลุดพอดี นี่ผ่านเลยครับผมกระพงแดงครับน้อยดังฟีดเลย นี่กระพงแดงนะครับ ผ่านครับผมได้มาแล้วตัวนี้เกือบครึ่งกิโลครับผ่านครับ นี่เที่ยวมากเที่ยวมาก ขาดึงใช่ไหมที่ เอาตีเอา อยู่ไหมนะที่ตังใช่ไหมพี่บอกแล้วมันฝูงเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะเป็นฝูงเลย นี่กลางนี้นี่ เป็นฝูงเลยนี่ เอาแล้วที่ เอาเรียบร้อย ว่าทำไมปลาไม่ตอด อ้าวติดปลามาเฉย
กินนู่นนะกินเตา
กินปลาติดปลามาเฉยครับมันเกี่ยวผมเดินมานี่ สายเป็นรอยเหมือนเดิม มาเป็นแล้วนี่ติดปลามาครับผม กลืนครับผม กลืนเลยกับแบตเบอร์3เอาเร็วเก๋อยู่ไหม6 โมงกว่าครับกลับแล้วนะครับวันนี้ แต่ละไม้นี่ยากลำบากทั้งนั้นครับมาดูปลาที่ได้ครับผมได้กระพงแดงตัวเดียวกับกระมงตัวหนึ่ง แต่น้องๆเขาก็ได้อยู่นะครับนี่ปลาวันนี้ครับผม นี่ ง่ายอยู่ครับพอได้ทอดอยู่ครับผมนี่ ได้แล้วครับ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ